เจริญธรรมเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลายวันนี้ก็มาเจอกันใน ช่วงเย็นของวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นการต่อเนื่องของการทำความดีหลังจากที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรม ที่ เวียงแก่นวัด สำนักสงฆ์พุทธโภคิน สุดเขตแดนประเทศไทยเหมือนกันตรง แก่งก้อนคำใกล้กับแก่งผาได หลังจากที่ได้เดินทางไปแผ่เมตตา ในส่วนต่างๆเลียบน้ำโขงก็คือในส่วนของทาง เวียงแก่นเชียงของ แล้วก็แม่สายไม่ใช่ เชียงแสนเนาะแล้วก็ไปทางแม่สายไป ดอยตุงพระตำหนักดอยตุง ไปทำพุทธพิธีแต่ละที่แต่ละแห่งแล้วก็ไป ที่ไหนล่ะพระธาตุดอยตุงไปที่ เส้นทางที่ไม่เคยไปก็คือตะเข็บชายแดนไทยพม่า ที่ผา ช้างมูก ผาฮีอะไรพวกนั้นนะ แล้วก็ ลงไปที่ แม่สายแล้วก็กลับ กลับไปที่ สำนักสงฆ์พุทธโภคินแล้วก็เลยวางแผนกันว่าการที่จะ มารวมกันอยู่มันก็ได้งานน้อยก็ต้องแยกกันทำผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ ส่วนที่พาปฏิบัติก็ส่วนมากก็จะเป็น ญาติธรรมไทยลาวนั่นนะฝั่งคนมงมาช่วย มาร่วมปฏิบัติธรรมในหลักสูตร ท้าพิสูจน์เจ็ดวัน ในการที่จะ ทำให้หายคลายทุกข์ ซึ่งทุกคนก็คลายจากทุกข์เรียบร้อยแล้วและทีนี้ก็เริ่ม ที่จะเรียนรู้ศึกษาสิ่งต่างๆแต่ก็ไม่ได้เร่งรัดที่จะต้องรู้อะไรในเรื่องราว ให้ลึกซึ้งเกินไปก็คือปล่อยทุกคนได้ หายจากความทุกข์และก็ให้ได้ เติมพลังไปเรื่อยๆก่อน ก็เลยแบ่งส่วนกันก็คือหลวงพ่อพระอาจารย์ก็เลยพาคณะมี หลวงพี่ธนิตมี โยมชาญมีโยมปีชามี จันทามี แม่ชีบัวแก้ว โยมพรพิมล เดินทางกันมาเจ็ดคน เพื่อเข้ามาสู่ประเทศ เพื่อนบ้านประเทศ ลาวและก็เดินทางแผ่เมตตาไปตาม เหตุปัจจัยนั่นแหละก็คือว่าไม่ได้กำหนดเป้าหมายชัดเจน รู้แต่ว่าได้เข้ามาแล้วก็เดินไปตามรหัสงานนะมันก็จะมีคลื่น กระแสต่างๆให้เราได้รู้ได้เข้าใจหรือว่ามีผู้ สื่อสารทางโลกทิพย์ ให้พอเข้าใจได้ว่ามันมีงานอะไรบ้างนะ ที่เชื่อมต่อกันอยู่ก็ทำไปเฉยๆนั่นแหละ จนถึงจากวันที่สิบเอ็ดก็จะถึงวันนี้วันที่สิบสองแล้ว ก็จะเล่าว่าเรื่องราวมันมีอะไรบ้างที่พอจะ ทบทวนให้ฟัง หลังจากที่เดินทางมาถึงด่านเชียงของก็จะมีสภาวธรรม เขาก็เบรกเราไว้ เรื่องว่าอย่าให้เพิ่งไปเลยให้อยู่ก่อน เพราะว่ารถคันที่เราใช้เดินทางนี่ของของโยมปรีชา ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวา ปีที่แล้ว <laughs> ปีที่แล้วก็คือไม่ก็คือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะ ได้เดินทางไปที่ด่านช่องเม็ก แล้วก็ไปที่ จำปักเซ จำปาสักวัดภูอะไรพวกนั้นนะ ที่ปากซองแผ่เมตตาตามที่ต่างๆ แล้วก็ไปที่ เมืองโขงไปที่หลีผี คอนพระเพ็ง ไปในลาวใต้ไปแผ่เมตตาปรับภพภูมิเหมือนกัน เสร็จก็เลย ออกทะลุไปด่านเวิร์นคาม ก็คือช่องด่านของ ประเทศลาว ส่วนใต้สุด แล้วก็ ผ่านไปที่กัมพูเชีย ประเทศกัมพูชา ซึ่งก็เขาก็บอกว่าผ่านได้ บางคนก็บอกผ่านไม่ได้ แต่ทาง <laughs> เขาประสานงานไทยลาวแล้วก็ผ่าน กัมพูชาแล้วก็ลาวแล้วก็บอกได้ก็ผ่านไป ก็เลยเดินทางไปตึงเต็งนั่นแหละที่เรารู้กัน ไปพักที่นู่นแผ่เมตตาปรับภพภูมิไปถึง นครวัดนครธมเสียมเรียบ เสียมราชหรือเสียมเรียบ แล้วก็ไปที่ช่องจอม อันนี้พอด่านช่องจอมเขาไม่ได้คีย์ออกให้ มันก็เลยมาติดว่าเรารถยังไม่ได้เอาออกมาจากประเทศ อ่า ประเทศอะไรล่ะ ประเทศลาวเลย ก็เลยเป็นลักษณะว่าเขาต้องตรวจสอบกัน ก็ต้องติดต่อทางด่าน ด่านเขาก็ไม่รับรู้กันก็ไม่เป็นไร แต่เรารู้ว่าทุกอย่างมันเป็นเหตุที่ซ้อนเหตุก็คือว่า สถานที่ด่าน อ่า ที่สร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวสี่เนี่ย ตอนที่สร้างพระใหญ่เชียงของในทางพวกโปรเจกต์ก็คือ วิศวกรที่เขาดูแลโครงการที่ก่อสร้างฝั่งฝั่งไทย แล้วก็ พวกวิศวกรที่ปรึกษา พวก consult เขาก็เคยไปปรึกษาว่า การก่อสร้างมันล่าช้า แล้วก็มีปัญหาอุบัติเหตุเยอะก็เลยว่าถ้าทำยังไงก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวลอง ไปอธิษฐานจิตให้ ก็เลยเขาก็นิมนต์ไป ไปก็ทำบุญทำทานตรงด่านนั่นแหละ ทำเสร็จแล้วก็เลยไป ตรวจสภาวธรรมสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าสะพานมีปัญหาอะไร ก็รู้ว่าโอ้ตรงนั้นมันเป็นที่ชาวบาดาลเขาใช้บำเพ็ญแล้วก็ หรือว่าเป็นที่ที่เขามีเจ้าของอยู่นะนะ เขาก็เลยต่อต้านกัน ก็เลยสร้างอุปสรรคปัญหามา ก็เลยว่าจะสร้างศาลให้ทีนี้ก็ก็เลยสร้างกันไป หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่ามันมีหลังจากที่ สะพานเสร็จแล้วเนี่ยพระเทพท่านจะเสด็จไปเปิดงาน เหล่าพญานาคก็เลยมาประท้วงสามวันจะทำให้ต้อง ภาคกายทิพย์ภาคกายทิพย์เนี่ยเขาอาจจะรู้แต่ภาคกายหยาบไม่รู้ ก็เลยได้ไปที่สะพานนั้นติดต่อกันสามวันโดยไม่รู้เรื่องเลยว่าไปทำอะไร ทีนี้ก็มีผู้ที่มาตรวจสอบสภาวธรรมโลกทิพย์ให้ก็บอกอ๋ออาจารย์ไป บอกเขาจะสร้างศาลให้แต่ไม่ไม่สร้างเขาบอกเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ทำตาม คำมั่นสัญญาเขาบอกว่า <laughs> ก็เลยว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าไอ้เรื่องของศาลเนี่ยมันมีเจ้าภาพอยู่ แต่มันขอที่ทางไม่ได้แขวงการทางเขาไม่ให้ เพราะตอนนี้ที่ไป ดูรอบหลังนี้ก็เขาก็สร้างบ้านพักแล้ว ก็เลยบอกเอางั้นอย่างนี้แล้วกันในตอนนั้นนะตอนนั้นก็คือปีไหน ห้าเท่าไหร่ไม่รู้ห้าเจ็ดห้าแปดหรือห้าไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว คือไปทำพิธีเสร็จแล้วนั่นนะก็ไม่ได้ไปสนใจต่อเพราะถือว่าเขาไม่ให้ก็แปลว่าเราไม่ได้ทำแต่พอพญานาคเขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่า ในเมื่อว่ารับปากแล้วทำไมไม่ทำให้ก็เลยบอกว่างั้นแล้ว เดี๋ยวจะให้ทางฝ่ายโลกทิพย์เขาทำ ทำเหมือนสวรรค์ทำเหมือนสวรรค์น้อยๆขึ้นมาประมาณสี่ร้อยไร่ สูงขึ้นไปจากสะพานอันนี้ก็ไปตรวจสอบเอาเองนะ ว่ามีจริงไหมเพราะมันมีคนสงสัยก็ไปตรวจได้อยู่ ส่วนพวกเราที่ตรวจไม่ได้ก็ปล่อยวางไป อันนี้เราคำๆเป็นนิทานให้ฟังเฉยๆก็มีท่านย่าย่าม่อนท่านก็ไปอาศัยอยู่ไปปลูกสวนดอกเราก็ขึ้นไปดูเอาแล้วกัน ทีนี้ก็เลยจบตรงนั้นไปแต่ทีนี้รอบเนี้ยรอบที่จะเดินข้ามไปเนี่ยมันเหมือนมีสภาวธรรมที่ ร้อนมากจากขณะที่อากาศหนาวๆขณะผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ด่านเขาก็ถอดเสื้อกันหนาวเหมือนกัน <laughs> ถามยมวิชาบอกเจ้าหน้าที่เขาก็ถอดเสื้ออาจารย์ <laughs> พอดีอาจารย์ก็เลยลงไปไปคุยกับเขาว่าเออนี่ไปเดินทางแผ่เมตตาเฉยๆหรอก แล้วก็ทางฝั่งนู้นเขาก็พากันหยาดน้ำแผ่เมตตาให้ ก็เลยเย็นแล้วพอเย็นแล้วเขาก็ ทำเรื่องผ่านให้ซึ่งก็ไม่มีอะไรเพราะว่า สิ่งที่เราเข้าไปเราออกมาแล้วออกมาแล้วเราก็จะผ่านด่านเข้าไปใหม่เพื่อไปแผ่เมตตาที่ใหม่ เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องไปหรือไม่ไปนะไปไม่ได้เราก็ถอยทับแค่นั้นแหละ คือสภาวธรรมเราไม่มีการยึดติดอะไรทั้งหมด ทำเฉยๆไปเพราะว่าเราก็ไม่ได้มี มีส่วนได้เสียหรือเปล่ามันก็เหมือนไม่มีเพราะเราไม่ได้ยึดติดในสิ่งที่จะมีจะเป็นอะไรขึ้นมา มีหน้าที่แค่ว่าเดินตามรหัสตามที่โลกทิพย์ก็ดีหรือว่า งานที่ถูกมอบหมายในส่วนของ การปรับภพปรับภูมิการแผ่เมตตาต่างๆเฉยๆนั่นนะ เพราะว่าการเดินทางไปเนี่ยจะรู้เลยว่าเวลา ทำพุทธพิธีก่อนและหลังนี่มันต่างกันมาก คลื่นพลังงานเนี่ยแตกต่างกันไป เหมือนเราลากกระแสคลื่นต่างๆแล้วเวลาจุดนั่นหมายเนี่ย อย่างที่เล่าให้ฟังนะมันมีรหัสงานแค่ ที่กินกับที่นอนน่ะ มันจะเห็นเลยว่า อ๋อ ถ้าเราไปจุดที่เขาให้พักเขาจะรวมดวงจิตไว้มันก็จะร้อนอบอ้าวแล้วก็แค่ ทำการน้อมทำพิธีบางทีก็พากันสวดมนต์แผ่เมตตาไป ถ้ามันมีสามารถที่จะไปนั่งสวดมนต์รวมกลุ่มคณะได้มันก็ดี แต่ถ้ามันไม่มีแล้วก็ อธิษฐานจิตใครมันแล้วก็แผ่เมตตาไป แต่ส่วนมากก็ยังการเดินทางของเมื่อวานนี้ก็ไปที่ หลวงน้ำทาไปที่พระธาตุของหลวงน้ำทานั่นแหละ พระธาตุหลวงหลวงน้ำทาแล้วก็ไปทำพิธีอธิษฐานจิต แล้วก็บอกกล่าวให้ภพภูมิต่างๆก็ได้รู้ว่าในขบวน โลกทิพย์ที่มาแล้วนะทั้งภาคกายทิพย์ภาคกายหยาบก็มาแล้วนะ มาเพื่อประกาศข่าวสารเรื่องของการก่อเกิดพระเจ้าน้อยในกึ่งพุทธกาล เรื่องของพระธรรมคำสอนที่มาพร้อมกับพระเจ้าน้อยนั่นนะ ที่น้อมลงมาแล้วแล้วก็เป็นแนวทางการปฏิบัติแบบง่ายๆในหลักสูตรค้นหาตัวตนและก็สามารถประพฤติปฏิบัติได้ง่ายๆ เข้าถึงความพ้นทุกข์แบบง่ายๆและก็จะสำเร็จผลที่พุทธองค์วางไว้ประมาณ สี่พัน ล้านดวงจิต ซึ่งคนที่จะได้รับโอกาสก็คือคนที่ได้สร้างเหตุเอาไว้ สร้างสั่งสมบุญบารมีเอาไว้เพราะเมื่อทำคำสอนที่เป็นคำแท้ออกมา คนที่ไม่มีบุญบารมีก็จะไม่สามารถที่จะรองรับสิ่งที่เป็นของจริงได้ เราก็อาจจะไปใช้ เส้นทางในทางที่ไม่ถูกต้องอาจจะไปเจอทางตันในจุดใดจุดหนึ่ง หรือว่าเป็นเส้นทางที่หลงไป หลงไปอีก ที่มันต่างไปเลยอาจจะลงไปนรกก็มีไปเป็น อาณาจักรของพญามารก็ดีพวกเขาก็จะมีสร้างสภาวธรรมของเทียม ทำเทียมมาเลียนแบบของธรรมพุทธองค์อยู่ ดังนั้นการเดินทางของ การเดินทางแผ่เมตตาครั้งนี้ก็มาประกาศธรรมและก็บอกให้เขารู้เข้าใจนะนะ แล้วก็จะอัญเชิญธรรมจักรแก้วที่มาจากพระนิพพาน ให้แต่ละภูมิแต่ละภูมิให้เขาได้มีพลัง ไปค้ำหนุนจิตที่เขาจะสามารถ รู้เข้าใจในความเป็นจริงของธรรมะที่เกิดขึ้นมาใหม่ พออธิษฐานปรับภพภูมิแล้วก็ไปไลฟ์สดในคลิปของเราจะไปพระนิพพานด้วยกันนั่นแหละ แต่ไปผิดช่องหน่อยนึงก็ไม่เป็นไร เสียงมันก็ค่อยไม่ค่อยดังนะ ตอนนี้กำลังใช้ไมค์ปลอมอยู่ <laughs> ใช้ของปลอมอยู่มันก็เลยเป็นคุณภาพปลอมๆไป แล้วพอหลังจากนั้นก็ไปเข้าที่พัก เข้าที่พักเสร็จก็เดินทางตอนเช้าก็ไปโน่น ไปที่ด่าน ลาวจีนนะด่านบ่อหานบ่อเต็นบ่อหานในฝั่ง จีนบ่อเต็นในฝั่งลาว แล้วก็หลังจากไปแผ่เมตตา มีญาติธรรมมาถวายน้ำถวายอะไร แล้วก็อยู่ปรับภพภูมิ นั่นน่ะจนเกือบเที่ยงเลยวะ เกือบเพลนะนะไม่ใช่เกือบเที่ยง แล้วก็เดินทางต่อไปนั่นน่ะ ตั้งใจว่าจะไปอุดมชัยนะ อุดมไซใช่ไหม พอไปถึงแล้วมันมันมีความสงสัยว่าเอ๊ะมันอันนี้มันเมืองไซนี่มันเมือง <laughs> มันเป็นเมืองคนละเมืองกับอุดมชัยหรือเปล่า สุดท้ายเลยเข้าใจผิดก็เลยมาเนี่ยทาง ทางอะไรทางปากแบงเนี่ยนะทางเมืองฮุนนะยังไม่ถึงเมืองฮุนนะก็ได้พักกลางทางกัน มืดก่อนก็เลยว่า เราเดินทางไปตามเหตุปัจจัยก็คือว่ามันไม่ใช่เรื่องหลงแต่ว่าสภาวะธรรมเนี่ย เขาจะกำหนดให้เราไปแบบไหนเราก็ไปแบบนั้นแหละ ไปถึงไหนก็ถึงนั่นแหละแล้วก็ทำพิธีหยาดน้ำส่งบุญ คือต้องหาแต่ละจุดแต่ละที่แวะแล้วก็ทำการอธิษฐานประกาศข่าวสารบางทีก็ไม่ได้พูดอะไรมากเพราะว่า สถานที่ไม่เอื้ออำนวยแล้วก็หยาดน้ำเดินทางไปเรื่อยๆถามว่าจะเกิดผลยังไงอันนี้ก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะเพราะว่าการเดินทางเราไม่ได้ว่าเดินทางด้วยอำนาจของจิตของเราผู้เดียว มันเป็นการ เดินทางในรูปแบบของการที่ทำหน้าที่ น้อมพลังพุทธบารมีและก็น้อมพลังธรรมะ กึ่งพุทธกาลไปประกาศข่าวสารทั้งภาคกายมนุษย์และก็ภาคกายทิพย์นั่นแหละ กายมนุษย์ที่ไปก็เพราะว่า ภูมิต่างๆนี้เขาไม่สามารถเห็นกายทิพย์ที่ละเอียดกว่าเขาได้ ถ้าเขาไม่หย่อนสภาวธรรมลง ฉะนั้นเขาก็เลยเอากายมนุษย์นี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำ หน้าที่ที่จะต้องทำพุทธพิธีอะไรบางอย่างที่เป็นส่วนของ เรื่องของหยาบๆมันก็จะมีรอบของการพูดคุยลักษณะนี้เนี่ยเหมือนตอนนี้ทำไมต้องมาพูดมาคุยก็เพราะว่า มันมาถึงจุดที่อธิบายให้ทางโลกทิพย์ฟัง ถ้าไปนั่งคุยอธิบายคนเดียวมันก็ ก็ได้รู้คนเดียวนั่นแหละแล้วก็รู้กับภพภูมิโลกทิพย์เขาก็ที่รู้นะ แต่ที่เรามานั่งเนี่ยมีโยมวิชามานั่งฟังมีหลวงพี่ธนิตมานั่งฟังด้วยนี่ แล้วก็มีสื่อบันทึกคลิปไว้นี่ก็เพื่อให้ สื่อสารออกไปทางไกลนั่นแหละแล้วก็เก็บเป็นข้อมูลข่าวสารไว้ ให้ดวงจิตทั้งหลายต่างๆนี่ได้รู้ได้เข้าใจตามความเป็นจริงในเรื่องราวต่างๆดังนั้นวันนี้ก็มาพูดคุยเล่าเรื่อง ให้ได้เข้าใจว่าเดินทางกันมาแล้วมาถึงนี่แหละ คืนที่สองแล้วสำหรับการเดินทาง และก็การเดินทางนี่ก็ ถ้าคนไหนมีความยึดติดยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะต้องแบบนั้นจะต้องแบบนี้จะเป็นทุกข์มาก เพราะว่าเราไม่รู้จุดหมายปลายทางว่าจะไปทางไหนเลย โอกาสที่จะ ไปทางนั้นไปทางนี้มันได้หมดอะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราถูกเปลี่ยนเส้นทางแล้วเราก็ไม่ได้ไปยึดติดว่าจะต้องถอยกลับ วนรถกลับนะเราก็ทำเฉยๆไปนั่นแหละออกทางไหนก็ได้ตอนนี้ยังไม่รู้ทางที่จะออกด้วยซ้ำไปถามว่ารู้ไหมรู้กับไม่รู้เสมอกัน เพราะเหมือนเราจะไปยึดว่าจะต้องออกทางนั้นท้ายจริงๆมันก็ไม่ได้ออก <laughs> ตอนแจ้งออกออกที่ไหนนะโยมวิชาเวียงจันทร์เหรอ หรือยังไม่ได้แจ้ง
ยังครับ
อืมดีแล้วไม่แจ้งนะดีแล้ว ถ้าแจ้งมันเหมือนโกหกกัน <laughs> ดังนั้นวันนี้เราก็มาเล่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยวันวานเนี่ยแหละก็คือวันที่สิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาเนี่ย มาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ ทำหน้าที่ก็ทำไปแบบเฉยๆนะเพราะว่า ทีแรกตั้งใจว่าข้ามด่านเสร็จก็จะไปแขวงบ่อแก้วแล้วก็ไปนั่นนะต้นพึ่งอะไร ที่เขามี ทาง อะไรนะทางจีนเข้ามาทำ เศรษฐกิจพิเศษนะนะ อาจจะถึงเมืองมอมเลยทำไปสุดท้ายก็ไม่ได้ไป <laughs> เพราะสภาวธรรมมันล็อกหมดนั่นแหละเราก็จะรู้เข้าใจว่าเออฉันเพลแล้วเราก็ไปต่อเลยนะไปต่อมันก็ไปของมันเองอะ แล้วก็มันจะเห็นสภาวธรรมอย่างหนึ่งก็คือว่า หลังจากที่เขาจะ มีจิตที่จะต้องถอดแยกออกไปแยกออกไปดูสถานที่ก่อนหรือที่ก่อนที่ว่าเขาจะไปไหนจิตเขาจะ ดับที่กายก่อนแล้วเราก็หลับไป พอหลังจากตื่นออกมาเราก็จะรู้ว่าอ๋อจะต้องไปเส้นโน้นเส้นนี้ซึ่งมันไม่ผิดทางนะ มันผิดทางที่ว่ากายหยาบจะไปทางไหนแค่นั้นเอง แต่ภาคจิตภาคกายที่ที่เขาไปดูแล้วเขาก็กำหนดเส้นทางนั้นอันนั้นของของจริงแล้วล่ะที่เขาจะพาเราไปนู่นนี่นั่น ซึ่งเขาก็จะดูที่พัก ดูที่กินไว้รอรอบไม่ให้มันเลยเพลไม่ให้มัน ที่นอนเลยค่ำคืนมืดค่ำจนเกินไปเขาก็จะ ให้พักเขาก็จะพักเร็วเพราะว่าการเดินทางนี้ก็จะดูสภาพของกายมนุษย์ด้วย กายมนุษย์ถ้าเกิดไม่พร้อมไม่มีกำลังเนี่ยก็ทำพุทธกิจไม่สำเร็จ เราก็จะต้องรีบกลับก่อน ฉะนั้นในเรื่องของ การทำงานภาคส่วนของการเผยแผ่ประกาศธรรมเนี่ย มันมีอะไรที่ซับซ้อนซ่อนลึกอยู่มากเหมือนกัน ถ้าเราทำได้ดีผลงานดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจัดสรร ในสิ่งที่ เราพอได้พอไปไหวนั่นแหละถ้าเกิดว่า เราจัดสรรอะไรทุกอย่างไม่ค่อยลงล็อกหรือว่ารอบของการทำงานนี้ไม่สำเร็จเนี่ย การนอนบางทีก็หลายนั่นแหละสามสี่ทุ่มยังไม่ได้นอน เพราะไปที่ไหนก็ไม่ใช่ที่นอน เหมือนกันที่กินเหมือนกันที่ไหนก็ไม่ใช่ที่กินหมดขนาดที่มีอาหารเยอะแยะเต็มสองข้างทาง เราก็จอดรับประทานอาหารไม่ได้เพราะมันรู้ในจิตว่ามันไม่ใช่ที่ ที่เราจะต้องไปแวะพักเพราะว่ามันมีที่เขารวมจิตไว้ที่อื่นอยู่ แล้วก็มันไม่ลงล็อกกันฉะนั้นทุกอย่างก็ต้อง ทำให้มันเข้ารหัสเข้าธรรมะจัดสรรให้ได้ และก็การทำอะไรก็ไม่มีตัวยึดตัวหลงให้มันเป็นทุกข์ขึ้นมาในการทำเพราะว่าขบวนที่ ถูกจัดสรรมาแล้วเนี่ยจะต้องมีพลังแห่งความสุขพลังแห่งความรู้แจ้งรู้ตื่นในสิ่งที่ทำคือมีพลังของบุญบารมีมากถึงจะไปช่วยเขาได้ ถ้าเราไปแบบไปแบบทุกข์ๆเหมือนคนจนช่วยคนจนมันก็ช่วยไม่ได้หรอก เราต้องเป็นจิตที่ร่ำรวยในบุญบารมีในความสุขทั้งหลาย แล้วก็ไปอย่างมีความรู้แจ้งรู้ตื่นก็คือไปเฉยๆเนี่ยแหละว่างๆและทุกอย่างมันก็จะจัดสรรลงรอบ ในการเดินทางของชีวิตของทุกคนก็เหมือนกันก็ต้อง ใช้การจัดสรรแบบตามเหตุตามปัจจัยในเหตุที่เราทำได้ทำไหวแบบเป็นกลางๆ ตามความพอดีความ พอประมาณในสิ่งที่ มีความสามารถมีความรู้มีความเข้าใจที่ทำได้เราก็ทำไปเฉยๆนั่นนะ อย่าไปเปรียบเทียบเขาอย่าไปเปรียบเทียบเราว่า ต้องเสมอกันต้อง อยู่เหนือกัน หรือว่า อยู่ต่ำกว่ากันไม่ได้อะไรพวกนั้นนะก็คืออย่าไปปรุงแต่งมัน เราก็ต้องทำแบบเฉยๆเนี่ยนะตามเหตุตามปัจจัยตามบุญกุศลบารมี ฉะนั้นวันนี้เดินทางมาถึงเมือง เมืองเมืองหรือเปล่าเนาะ น่าจะเมืองเมืองอะไรเมืองเบงนะ เออเมืองเบงก็เมืองเบงทีนี้ก็ขอให้บุญบารมี ของเหล่าโพธิสัตว์ที่ทั้งหลายที่เดินทางมาในน้อมพลังพุทธบารมี แผ่ปกคลุมให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน และก็เจ้าอาณาจักรเจ้า แขวงเจ้าเขตแดนอะไรทั้งหมดนั่นนะ ให้ได้รับอานิสงส์ความสุขความเจริญดวงจิตทุกภพภูมิก็ขอให้มี ความสุขความเจริญขึ้นไปปรับภพปรับภูมิขึ้นไปให้เข้าสู่ ยุคศิวิไลในยุคเริ่มต้นนี้แล้วก็ให้มีความเจริญ ในการสร้างสั่งสมบุญบารมีตั้งแต่รอบบัดนี้เป็นต้นไป และให้สามารถได้รับพระธรรมคำสอนกึ่งพุทธกาลเข้าสู่จิตของทุกคน ให้สามารถน้อมเอาไปประพฤติปฏิบัติให้เข้าถึงความสำเร็จเข้าถึงนิพพานในชาติปัจจุบันในชาติอันใกล้นี้ ทุกดวงจิตเทอญ และผู้ฟังอยู่ที่บ้านก็ได้รับเช่นกันนะสาธุ